พระวาจาของพระเจ้า ประจำวันจันทร์ที่ 28 กรกฎาคม สัปดาห์ที่ 17 เทศกาลธรรมดา บทอ่านจากหนังสืออพยพบทที่ 32 ข้อ 15 ถึง 24 และข้อ 30 ถึง 34 ในเวลานั้น โมเสสกลับลงมาจากภูเขา ถือแผ่นศิลาจารึกสองแผ่นที่จารึกพระบัญญัติไว้ทั้งสองด้าน คือด้านหน้าและด้านหลัง ศิลาจารึกนั้นเป็นฝีพระหัตถ์ของพระเจ้า ตัวอักษรที่จารึกนั้นเป็นตัวอักษรที่พระเจ้าทรงจารึกลงบนแผ่นศิลา โยชูวาได้ยินเสียงประชากรร้องตะโกน ก็บอกโมเสสว่า มีเสียงรบกันดังมาจากค่าย โมเสสตอบว่า นั่นไม่ใช่เสียงร้องของผู้ชนะ ไม่ใช่เสียงคร่ำครวญของผู้แพ้ แต่ข้าพเจ้าได้ยินเสียงเพลงฉลอง เมื่อโมเสสเข้ามาใกล้ค่าย เขาก็เห็นรูปลูกโคและเห็นประชากรกำลังเต้นรำ โมเสสโกรธมาก ทุ่มแผ่นศิลาที่ถืออยู่ลงไปจนแตกที่เชิงเขา เขาเอารูปลูกโคที่ประชาชนหล่อมาเผา แล้วบดเป็นผงละเอียด โรยลงในน้ำ และบังคับให้ชาวอิสราเอลดื่มน้ำนั้น โมเสสถามอาโรนว่า ประชาชนเหล่านี้ทำอะไรท่าน ท่านจึงทำให้เขาทำบาปหนักเช่นนี้ อาโรนตอบว่า ขอเจ้านายอย่าได้โกรธข้าพเจ้าเลย ท่านรู้แล้วว่า ประชากรนี้มีแนวโน้มเอียงจะทำชั่วอยู่เสมอ เขาบอกข้าพเจ้าว่า จงสร้างเทวรูปให้เราสักองค์หนึ่ง เพื่อเป็นผู้นำทางพวกเราเถิด เราไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับโมเสสคนนั้น ผู้ที่นำทางเราออกมาจากแผ่นดินอียิปต์ ข้าพเจ้าจึงบอกเขาว่า ใครมีทองคำบ้าง คนที่มีทองคำเป็นเครื่องประดับ ก็ถอดมาให้ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเอาทองมาหลอมในไฟ ก็ได้ลูกโคตัวนี้ออกมา วันรุ่งขึ้น โมเสสกล่าวแก่ประชากรว่า ท่านทั้งหลายได้ทำบาปหนักมาก บัดนี้ข้าพเจ้าจะขึ้นไปเฝ้าองค์พระผู้เป็นเจ้า บางทีคำอ้อนวอนของข้าพเจ้าจะทำให้พระองค์ทรงอภัยบาปของท่าน โมเสสกลับขึ้นไปเฝ้าองค์พระผู้เป็นเจ้าทูลว่า ประชากรนี้ได้ทำบาปหนักมาก เขาได้เอาทองคำมาสร้างเทวรูป บัดนี้ขอพระองค์ทรงอภัยบาปให้เขาทั้งหลายเถิด มิฉะนั้น ขอทรงลบชื่อของข้าพเจ้าออกจากหนังสือที่พระองค์ทรงเขียนไว้เถิด องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสแก่โมเสสว่า คนที่ทำบาปต่อเราต่างหากที่เราจะลบชื่อของเขาออกจากหนังสือของเรา บัดนี้ท่านจงไปนำประชากรไปยังสถานที่ที่เราสั่งท่านเถิด ทูตสวรรค์ของเราจะนำหน้าท่าน แต่เมื่อถึงเวลากำหนด เราจะลงโทษเขาทั้งหลายที่ทำบาป บทอ่าน จากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญมัทธิวบทที่ 13 ข้อ 31 ถึง 35 เวลานั้น พระเยซูเจ้ายังได้ตรัสเป็นอุปมาอีกเรื่องหนึ่งว่า อาณาจักรสวรรค์เปรียบได้กับเมล็ดมัสตาร์ดซึ่งมีผู้นำไปหว่านในนา และเป็นเมล็ดเล็กกว่าเมล็ดทั้งหลาย แต่เมื่อเมล็ดงอกขึ้นเป็นต้นแล้ว กลับมีขนาดโตกว่าต้นผักอื่นๆและกลายเป็นต้นไม้ จนกระทั่งนกในอากาศมาทำรังอาศัยบนกิ่งได้ พระองค์ยังตรัสเป็นอุปมาอีกเรื่องหนึ่งว่า อาณาจักรสวรรค์ยังเปรียบได้กับเชื้อแป้งที่หญิงคนหนึ่งนำมาเคล้าผสมกับแป้ง3 ถังจนแป้งทั้งหมดฟูขึ้น พระเยซูเจ้าตรัสเรื่องทั้งหมดนี้แก่ประชาชนเป็นอุปมา พระองค์ไม่ตรัสสิ่งใดกับเขาโดยไม่ใช้อุปมา ทั้งนี้เพื่อให้พระดำรัสที่ตรัสไว้ทางประกาศกเป็นความจริงว่า เราได้เปิดปากกล่าวเป็นอุปมา เราจะกล่าวเรื่องที่ยังไม่เคยเปิดเผยตั้งแต่สร้างโลก
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอพระหัสถาและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเราและจากพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับท่านนะครับ โบราณที่หนึ่งของวันนี้เล่าเรื่องประชากรอิสราเอลที่หันไปสร้างวัวทองคำขึ้นมา โดยถือว่าเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าเพื่อเป็นผู้นำพวกเขาต่อไป เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในขณะที่โมเสสขึ้นไปเฝ้าองค์พระผู้เป็นเจ้าบนภูเขาซีนาย เนื่องจากโมเสสหายไปนานประชาชนจึงคิดว่าท่านคงเสียชีวิตไปแล้ว เมื่อโมเสสกลับลงมาจากภูเขา ถือแผ่นศิลาจารึกสองแผ่นที่จารึกพระบัญญัติไว้ทั้งสองด้านลงมา เมื่อเข้ามาใกล้ค่ายเขาเห็นรูปลูกโคและเห็นประชากรกำลังเต้นรำ โมเสสโกรธมาก ทุ่มแผ่นศิลาที่ถืออยู่ลงไปจนแตกที่เชิงเขา เอารูปลูกโคที่ประชากรหล่อมาเผา และบดเป็นผงละเอียดโปรยลงในน้ำและบังคับให้ชาวอิสราเอลดื่มน้ำนั้น ต่อจากนั้นท่านจึงไปหาอาโรนถามว่า เพราะเหตุใดจึงยอมให้ประชาชนทำบาปหนักเช่นนี้ อาโรนจึงซัดโทษไปที่ประชากรอิสราเอลพูดว่า ประชาชนเหล่านี้มีความโน้มเอียงที่จะทำชั่วอยู่เสมอ จึงขอให้ท่านสร้างรูปเคารพ ให้พวกเขาสักรูปหนึ่ง เพื่อเป็นผู้นำทางพวกเขาต่อไป ท่านจึงต้องโอนอ่อนผ่อนตามพวกเขา แล้วโมเสสก็กลับขึ้นไปบนเขาอีกครั้งขอ องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงอภัยบาปขอให้เขาทั้งหลาย มิฉะนั้นขอพระองค์ทรงลบชื่อของท่านออกจากหนังสือที่พระองค์ทรงเขียนไว้เถิด ตรงนี้เราเห็นความจริงจังของโมเสสที่เอาตัวเป็นเดิมพันเพื่อประชากรของท่าน โดยยอมให้องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงลบชื่อของท่านออกจากหนังสือที่พระองค์ทรงเขียนไว้ แต่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นผู้มีเมตตากรุณาเสมอ ตรัสกับโมเสสว่าคนที่ทำบาปต่อเราต่างหาก ที่เราจะลบชื่อของเขาออกจากหนังสือของเรา พระองค์ทรงสั่งโมเสสให้นำประชากรต่อไปยังสถานที่ที่พระองค์สั่ง และเมื่อถึงเวลากำหนดพระองค์จะลงโทษเขาทั้งหลายที่ทำบาปเอง ผู้อธิบายพระคัมภีร์มีความเห็นว่าเรื่องเล่าเรื่องนี้ นอกจากบอกเล่าเรื่องการผิดหลงที่เกิดขึ้นในยุคอพยพแล้ว ยังสะท้อนให้เห็นความเสื่อมทางศีลธรรมของประชากรอิสราเอล ในยุคที่มีกษัตริย์ปกครองอีกด้วย เพราะตัวบทถูกเขียนขึ้นในช่วงศตวรรษที่ 9 ถึงที่ 8 ก่อนคริสตกาล บทประพันธ์บทนี้เป็นเอกสารตามธรรมประเพณีเอโลอิส สิ่งที่ปรากฏเป็นภาพลบในเรื่องเล่าได้แก่ภาพลักษณ์ของอาโรน ที่ไม่ต่อต้านความชั่วของชาวอิสราเอล แต่ยอมโอนอ่อนผ่อนตามให้เกิดการนับถือรูปเคารพขึ้นมาซึ่งแตกต่างจากภาพลักษณ์ของโมเสส ที่เป็นประกาศกแท้เป็นบุรุษขององค์พระผู้เป็นเจ้า ที่แสดงความซื่อสัตย์ของท่านออกมาอย่างเข้มแข็ง ไม่ยอมอ่อนข้อต่อการนับถือรูปเคารพ และการหย่อนยานทางศีลธรรม ยิ่งกว่านั้นยังยอมเอาตนเองไปเสี่ยงรับโทษพร้อมกับประชากรอีกด้วย ตัวบทแสดงให้เห็นภาวะผู้นำของโมเสสที่ทำหน้าที่เป็นเสียงมโนธรรมสำหรับประชาชน ท่านพูดและประณามบาป อีกทั้งเรียกร้องประชาชนให้กลับใจ แต่ในเวลาเดียวกันท่านก็ทำหน้าที่เป็นผู้เสนออ้อนวอนแทนที่อยู่ทั้งฝ่ายองค์พระผู้เป็นเจ้าและฝ่ายประชาชน ส่วนตัวบทพระวรสารของวันนี้นำเสนออุปมาสองบท คืออุปมาเรื่องเมล็ดมัสตาร์ดและอุปมาเรื่องเชื้อแป้ง ที่พระเยซูเจ้าทรงมีพระประสงค์ให้ผู้ฟังของพระองค์เข้าใจเรื่องพระธรรมล้ำลึกแห่งอาณาจักรขององค์พระผู้เป็นเจ้าผ่านตัวอย่างที่จับต้องได้ และมีความหมายไปในทิศทางเดียวกัน จุดสำคัญที่เป็นหัวใจของอุปมาก็คือความไม่เป็นสัดส่วน ระหว่างการเริ่มต้นที่ต่ำต้อยกับผลที่ได้ในตอนปลาย พระอาณาจักรขององค์พระผู้เป็นเจ้ามาถึงแล้วพร้อมกับการเสด็จมาขององค์พระเยซูเจ้า แม้ว่ายังอยู่ในลักษณะซ่อนเร้นอยู่ก็ตาม พระอาณาจักรนี้เคลื่อนไหวอยู่ในโลกด้วยพลังแห่งพระอัสถานขององค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ใช่ด้วยกิจการของมนุษย์ เมล็ดมัสตาร์ดเม็ดเล็กๆมีพลังมหาศาล สามารถเติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ดังที่มีกล่าวในหนังสือของประกาศกดาเนียลว่า นิมิตที่เกิดขึ้นในหัวของเราเมื่อเรานอนอยู่บนเตียงก็คือ เราเห็นต้นไม้สูงใหญ่ตรงกลางแผ่นดิน ต้นไม้นั้นเติบโตใหญ่ขึ้นและแข็งแรง ยอดขึ้นไปถึงท้องฟ้าและเห็นได้จนสุดปลายแผ่นดิน ใบก็สวยงามและผลก็อุดมสมบูรณ์ เป็นอาหารเลี้ยงทุกชีวิต สัตว์ทั้งหลายมาอาศัยอยู่ใต้ร่มของต้นไม้นั้น นกในโอกาสก็มาทำรังอยู่บนกิ่งก้าน สิ่งมีชีวิตทั้งหลายก็เลี้ยงชีวิตจากต้นไม้นั้น ดาเนียลบทที่ 4 ข้อ 7 ถึงข้อ 9 ต้นไม้ชนิดนี้มีความสูงถึง 3 หรือ 4 เมตร เชื้อแป้งก็เช่นเดียวกัน ปริมาณเพียงเล็กน้อยก็สามารถทำให้แป้งทั้งถังฟูขึ้น สามารถทำขนมปังได้มากมาย พระอาณาจักรขององค์พระผู้เป็นเจ้าและพระวาจาของพระองค์ก็มีลักษณะเช่นเดียวกัน และดูคล้ายไม่มีบทบาทมากนักในปัจจุบัน แต่ตามสภาพความเป็นจริงขยายตัวและเติบโตขึ้นอย่างเงียบๆ จนทำให้ชีวิตความเป็นมนุษย์ความเป็นอยู่ของมนุษยชาติเฟื่องฟูขึ้น พลังภายในที่เคลื่อนไหวในพระอาณาจักรขององค์พระผู้เป็นเจ้าสามารถดึงดูดและเปลี่ยนแปลงชีวิตของมนุษย์ พระวาจาขององค์พระผู้เป็นเจ้าก็เช่นเดียวกัน เมื่อได้รับการยอมรับและแทรกซึมเข้าไปในจิตใจของผู้มีความเชื่อ ก่อให้เกิดความมีชีวิตชีวาภายในที่ยอมให้องค์พระจิตเจ้า ทรงกระทำการและนำคริสตชนไปสู่ชีวิตนิรันดร ซึ่งได้แก่ประสบการณ์ชีวิตของความสนิทสัมพันธ์และความสนิทชิดเชื้อกับองค์พระผู้เป็นเจ้า ที่เป็นผลมาจากการเดินทางของชีวิตฝ่ายจิตอย่างแท้จริง ขอพระเจ้าทรงอวยพรท่านและพิทักษ์รักษาท่าน ขอพระองค์ทรงสำแดงพระพักตร์แจ่มใสต่อท่านและโปรดปรานท่าน ขอพระองค์ทรงผินพระพักตร์มายังท่านและประทานสันติแก่ท่านด้วยเทอญอาเมน